สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เรามีกล่องนี้มารีวิวนะครับ ในช่วงที่เราประกอบกันพลากันเยอะๆนะครับ แบบเยอะๆเลยเนี่ย มันก็จะรู้สึกเบื่อรู้สึกแบบซ้ำซากจำเจเดิมๆมาเนาะสำหรับในส่วนของกันพลากันดั้มนะครับผม จริงๆมันก็สวยแหละ มันก็สวยอยู่แล้วนะครับ เราประกอบมามันก็สวยอยู่แล้วนะ แต่ว่าพอประกอบเยอะๆไปเยอะไปทำอะไรซ้ำๆไปซ้ำๆไปเนี่ย มันก็จะเริ่มเบื่อนะ เราก็ต้องหาอะไรมาเติมเต็ม เพื่อให้ เปลี่ยนอารมณ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะฮะที่เราจะมารีวิวก็คือกล่องนี้นะเป็นงานของ Plaiobot นะครับนี่ ตัวนี้นะครับ Plastic Model Kit X Plaiobot นะครับก็คือ Plaiobot นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็คือตัว Gurren lagann นั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวไปชมรีวิวกันนะครับว่าตัวนี้มันจะสวยงามขนาดไหนไปชมกันเลยครับ โอเคครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับก็จะได้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆประมาณนี้เลยนะครับผมก็อาวุธก็พอสมควรนะเดี๋ยวเราไปดูของแถมมันก่อนในกล่องนี้ได้อะไรบ้างนะครับในส่วนของสติกเกอร์นะครับมีมาให้1แผ่นนะครับเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยนะครับสติกเกอร์เนี่ยจะมีความ ด้านๆอยู่นะ มันจะดูเรียวอยู่เหมือนกันนะครับเวลาติดเข้าไปเนี่ยมันก็จะดูเหมือนเราทำสีนะนี่ ในส่วนของสีทองต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ จริงๆเขาน่าจะแยกสีมาให้นะแต่ตอนนี้มีสติกเกอร์ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันต้องติดเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ติดแล้วมันก็ดูดีนะไม่ได้ดูปลอมนะครับมีมาให้1แผ่นนะครับ ของแถมในกล่องนี้ก็มีเท่านี้นะครับมีแค่สติกเกอร์1แผ่นเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ต่างๆนะครับอาวุธต่างๆหลังจากที่ประกอบตัว Gurren lagann ตัวนี้เสร็จนะครับดูซิว่าอาวุธมันมีอะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยไปดูที่อาวุธชิ้นใหญ่กันก่อนนะครับจะเป็นสว่านนี่สว่านมือนะครับตรงนี้ก็จะมีจอยอยู่เนาะ อันนี้เราสามารถเอามาติดที่มือของ Gurren lagann ได้นะครับเปลี่ยนถอดตรงมือตรงนี้ออกนะครับเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ติดเข้าไปได้นะครับเป็นอาวุธโจมตีของเขานะ เนี่ยก็จะเป็นแหลมๆแบบยาวแล้วก็แบบสั้นนะครับผมตัวนี้นะครับก็ยังมีมันเป็นชิ้นผ่ากลางอยู่นะ ถ้าไปทำสีก็ต้องเก็บดีๆนะครับชิ้นผ่ากลางตัวนี้นะฮะ เนี่ยมันก็จะมีรอยที่เราต้องเก็บรอยเกตอยู่นะครับ อันนี้ก็คือมีอยู่1คู่นะครับอาวุธอย่างที่2นะครับก็คือสว่านเล็กนะครับสว่านเล็กเนี่ยก็จะไปติดตรงบริเวณมือของ Gurren lagann ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยมันจะเป็นเสมือนชิ้นนี้นะครับเนี่ยชิ้นนี้นะครับเราไปถอดเปลี่ยนได้นะครับก็ให้มันเป็นสว่านแหลมๆแบบนี้นะครับเป็นอาวุธโจมตีได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มีมาให้1คู่เหมือนกันครับอาวุธอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นบูมเมอแรงนะครับมีอยู่1คู่นะจะเป็นแบบสีชาใสๆเนาะนะครับ อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นตรงบริเวณของช่วงอกของเขาช่วงอกมันจะเป็นแบบเหมือนแว่นตาพับได้อย่างนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบที่แบบตรงๆนะครับสามารถมาให้ Gurren lagann ถือเป็นอาวุธโจมตีได้ด้วยนะครับ ในส่วนของมือเสริมนะครับมีให้ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับสามารถไปถอดเปลี่ยนเล่นได้อย่าง เยอะเลยนะครับผมอันนี้ก็คือมือกลางมือแบบ กำหลวมๆอะไรเงี้ยครับมือชี้นิ้วที่เป็นท่า signature นะครับของ Gurren lagann อะไรประมาณนี้นะครับนิ้วทะลวงสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยก็มีมาให้หลากหลายคู่นะครับผมแล้วก็มีมือกำนะครับที่เป็นมือกำปกติเนี่ยอยู่ที่ตัวหุ่นด้วยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของมือเสริมนะครับอย่างสุดท้ายที่มีมาให้นะครับก็คือ backpack นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็น backpack ที่ติดด้านหลังนะเป็นเหมือนกระเบนหนามอะไรสักอย่างนะฮะ เนี่ยตัวนี้ก็จะมีแหลม สว่านน้ำหนามเนี่ยติดอยู่ด้านหลังอย่างนี้นะครับ ซึ่งตัว backpack อันนี้นะฮะสามารถนำไปติดด้านหลังของ Gurren lagann แบบนี้ได้นะครับเนี่ยมันก็จะติดอยู่ประมาณเนี้ย นะครับผม อย่างเท่อย่างเท่นะครับ ด้านการประกอบเนี่ยถือว่าทำได้ง่ายอยู่ด้านการประกอบนะครับแต่ว่ารอยแผลเกจที่มีเนี่ย คือค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันแล้วก็แข็งเก็บยากเหมือนกันนะครับ มีจุดขยับอยู่นิดนึงนะครับผมบริเวณเนี่ยปีกด้านข้างนะครับสามารถขยับได้นะครับ สีพลาสติกเนื้องานนะครับสวยงามเลยนะครับ นี่มีประมาณนี้นะครับจุดขยับเนาะ โอเคอุปกรณ์ต่างๆก็หมดประมาณนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหุ่นกันบ้างนะครับ โอเคครับเรามาดูในส่วนของตัวหุ่นกันบ้างนะครับความรู้สึกแรกหลังที่ประกอบเสร็จนะครับก็คือโอ้โหมันสวยมากนะ คือมันมีความเงางามนะครับของตัวพลาสติกนะมันมีความเงา มีความวาวอยู่ของตัวพลาสติกเนี่ยมันทำให้ดูงานมันดูใหม่ดูสวยดูหรูนะครับ นี่เห็นไหมลองดู detail รายละเอียดของตัวหุ่นนะครับผม คือชอบมากชอบมากผมก็ค่อนข้างชอบ Gurren lagann อยู่แล้วด้วยนะครับถึงผมจะไม่ดูอนิเมะนะแต่ว่าตัวหุ่นเนี่ยผมค่อนข้างชอบเหมือนกันนะดีไซน์ของมันเท่ดีหน้าส่วนลำตัวเป็นปีศาจเป็นหน้าที่แบบมีปากมีตามีอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับสำหรับตัว Gurren lagann นะครับความรู้สึกแรกก็คือชอบเลยนะครับมาดูในส่วนของด้านการประกอบกันบ้างนะครับเนื้อพลาสติกเนี่ยมันจะมีลักษณะ ต่างจากของgunplaอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับมันจะมีความมันๆเงาๆวาวๆนะครับเป็นเหมือนพลาสติก โอ้บอกไม่ถูกอ่ะมันมีความเงามันวาวนะครับจากที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยคือมันจะสะท้อนไฟเลยนะมีความมันวาวมันเงาอยู่นะครับผมก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาในด้านการประกอบนะครับก็คือ พลาสติกเขาค่อนข้างที่จะแข็งเหมือนกันนะครับแล้วก็รอยแผลเกจเนี่ยจะใหญ่ นะครับไม่มี undergate ด้วยนะครับมี undergate อยู่นิดหน่อยเท่านั้นนะครับมันทำให้เวลาเราเก็บรอยเกจเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บยากอยู่นิดนึงนะครับแต่ก็ โอเคนะมันยังเก็บได้เนียบอยู่นะครับ ต้องตัดห่างๆชิ้นงานนิดนึงแล้วก็ค่อยมาเก็บเอาก็จะพอเก็บได้ง่ายอยู่นะครับด้านการประกอบก็ถือว่าทำได้โอเคนะ ประกอบได้ง่ายนะครับไม่มีจุดไหนติดขัดนะครับผมแล้วก็มันไม่ได้มีชิ้น PC ด้วยนะครับจุดขยับก็เลย แน่นหนาไปด้วยนะครับตามข้อตรงข้อต่อต่างๆถือว่าเป็นหุ่นที่แน่นหนาเลยทีเดียวนะครับ Detail รายละเอียดผมว่าสวยงามมากนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือเขาทำสี pre-paint มาให้นะครับ ในส่วนของ เนี่ยอย่างส่วนเขาเนี่ย เขาทำสีทองมาให้นะครับ ช่วงดวงตานะครับ นี่ ช่วงด้านในช่วงฟันอะไรเงี้ยนะครับเขาทำสีมาให้นะครับ มันก็เลยแบบทำให้เราแบบดูดีนะ แค่ประกอบต่อดิบออกมาก็สวยงามแล้วนะครับ ในส่วนของการแบ่งแยกสีสันนะเขาแบ่งแยกมาได้ดีนะครับ ตรงเนี้ยนะครับอย่างสีเนี้ยนะครับสีเทาเนี่ย มันจะเป็นเทาเหมือนเทาออกเมทัลลิกนิดนึงนะครับ มันจะดูเงาเงาเป็นเกล็ดเกล็ดมุกมุกเป็นเกล็ดเกล็ดกากเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาประกอบเข้าไปในตัวหุ่นแล้วมันทำให้ดูดีนะ เรียกว่าสวยจริงๆนะครับ แต่ว่ามีจุดติอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ต่อให้แบ่งแยกสีสันมาดียังไงนะครับ มันก็มีจุดที่ไม่ได้แบ่งแยกสีมาด้วยนะครับ ก็คือจุดที่ต้องติดสติกเกอร์นะ ติดสติกเกอร์ในส่วนที่เป็นแผ่นเรียบเรียบไปนะครับ เป็นพื้นที่ที่มันเรียบๆไม่มีจุดที่ต้องพับต้องเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถติดได้ดีแล้วก็ดูไม่ปลอมนะ แต่ว่าจุดที่มันต้องหักเหลี่ยมมุมเห็นไหมเนี่ย เวลาเราพับตัวสติกเกอร์ไปมันจะเผยอนะครับ มันจะเผยอตรงช่วงกลางที่ต้องเหลี่ยมที่เป็นเหลี่ยมเป็นพับเนี่ย ตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาอยู่นะฮะ แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มีจุดที่ต้องเป็นพับเหลี่ยมพับมุมค่อนข้างเยอะนะครับ มันทำให้แบบ ผมไม่ค่อยชอบอะถ้าติดสติกเกอร์แบบลักษณะนี้นะ ถ้าเป็นสติกเกอร์ที่ติดเข้าไปตรงๆนะผมโอเคอยู่นะครับ ในด้านของการประกอบแทบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกมีปัญหาแค่ ที่เป็น รอยแพ็กเกจนะรอยแพ็กเกจที่มันหนามันใหญ่เท่านั้นเองนะครับผม แต่ว่าตัวชิ้นงานพอประกอบมาแล้วก็โอเคนะ มาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับ จุดขยับเนี่ย ทำได้ดีทั่วตัวเลยนะครับ ผมก็ ดูส่วนหัวนะครับ ขยับได้นะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้แน่นหนาดีแน่นหนาดีเลยนะครับ ตรงส่วนของคอนี้จะแยกกันอยู่นะครับ ช่วงไหล่นะครับ ผมเกาะไหล่ตรงนี้ขยับได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นจอยฟรีเลยนะฮะ ไหล่ตรงนี้ก็ขยับได้นะครับ นี่ด้านไหล่ด้านข้างตรงนี้นะครับ เกาะไหล่ช่วงบนนะ แขนนะครับ สามารถหมุนได้รอบนะครับผม นี่ก็ขยับได้นะด้านนี้นะครับ งอได้ไม่ค่อยเยอะนะ ช่วงแขนงอได้ไม่เยอะนะครับ ผมก็ เป็นติดดีไซน์ของเขานั่นแหละ ติดดีไซน์ของเขานะครับ ช่วงมือก็หมุนได้ แต่ก็จับค่อนข้างลำบากอยู่เขามีเกาะกระบังมือตรงนี้นะครับ มันหมุนได้รอบเหมือนกันแหละนะครับ ช่วงเอวนะครับ ตรงนี้ สามารถขยับได้นะครับ ก้มขึ้นก้มลงได้นะครับ ซ้ายขวานะครับ มันจะ ผมชอบตรงนี้แหละเนี่ยตรงนี้จุดที่ผมชอบนะครับ มันจะเหมือน หน้าตาของตัวหุ่นเนี่ยมันขยับไปได้นะครับ มันเป็นเหมือนหน้าตาของตัวปีศาจนะ อันนี้เขาทำสีมาให้ดูตามดิ อย่างเท่นะครับ นี่ อันนี้คือจุดที่ชอบนะครับผมแล้วก็ช่วงกับเกราะเอวนะครับ ขยับได้นะครับ เนี่ย detail รายละเอียดนะครับพวกลายร่องต่างๆที่มีมาให้ก็ถือว่ามันเป็นลายตื้นๆนะมันเป็นดีไซน์ของเขานะครับ มันตัดเส้นค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโชว์เท่าไหร่มันจะเป็นแบบว่า เป็นเรียบๆนูนๆนะครับแล้วก็เป็นร่องหนาๆซะมากกว่านะครับน่าจะเป็นดีไซน์ของตัวหุ่นมากกว่านะครับมันไม่ได้มีเส้นคมๆเหมือนกันดั้มนะ อันนี้เป็นชุดเกราะด้านหลังนะครับ ค่อนข้างชอบดีไซน์นะครับสวยมากนะ ขาก็เตะขึ้นได้ประมาณนี้นะครับ งอได้นะครับงอได้สุดเลยนะฮะประมาณนี้นะครับ ช่วงเกาะเท้าก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือจุดขยับนะครับจุดขยับถือว่าแน่นหนาดีมากๆนะครับ แน่นเลยแหละ ขยับเล่นกันเพลินๆเลยแหละนะครับจัด ท่า action อย่างเงี้ยก็คือได้สุดยอดนะครับ ไม่มีจุดหลุดหลวมเลยนะฮะ นี่ ที่เด็ดเลยนะครับจุดขยับนี่ดีมากๆนะครับ เดี๋ยววัดส่วนสูงกันนิดนึงนะครับ ส่วนสูงนะครับของตัว Gurren lagann ตัวนี้มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 17 เซนติเมตรนะครับถือว่าสูงดีเลยนะครับ ลองเทียบกับงานบันไดนะครับตัวปู่ Beyond Global นะครับ high grade 1:144 นะครับผมเรียกว่าตัว Gurren lagann เนี่ยมีความหนาบึกบึนมากกว่านะครับ ตัวใหญ่แล้วก็สูงกว่าหนากว่านะครับ เท่ไปคนละแบบนะครับสำหรับตัวนี้คือสวยเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับตัว Gurren lagann ตัวนี้นะครับ โอเคครับสำหรับ Gurren lagann ตัวนี้นะครับก็เป็นงานจาก Plaiobot นะเขาว่าเป็นของ rare หายากอยู่ค่อนข้างที่จะหายากอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมหาลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆจะตามหาได้นะครับสำหรับตัว Gurren lagann ตัวนี้ราคาค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทเลยนะครับด้วยความหายากของมันนั่นแหละนะครับผมดองไว้ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับไม่ได้ประกอบสักทีนะครับ เรามาสรุปกันนิดนึงสำหรับตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่างานสวยงามมากๆนะครับนี่ คือสวยมากประกอบออกมาแล้วแค่ต่อดิบนะครับแทบจะไม่ต้องตัดเส้นไม่ต้องอะไรเลยนะครับแต่มันก็ติดตรงที่สติ๊กเกอร์นะที่มันมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ติดไปแล้วก็ไม่ได้ดูปลอมอะไรนะครับถือว่าดูสวยอยู่นะครับแล้วก็มีดีไซน์ที่สวยงามมากๆสำหรับตัว Gurren lagann ตัวนี้นะครับของซีรีส์ Gurren lagann นะครับที่เป็น Plaiobot เนี่ยมีหลากหลายตัวนะออกมาหลากหลายตัวแล้วนะครับก็ลองไปตามเก็บกันดูได้นะเดี๋ยวผมหาลิงก์ราคาดีๆโดนๆไว้ให้ก็แล้วกันนะครับต้องบอกเลยนะด้านการประกอบเนี่ยโอเคเลยงานดีนะครับแล้วก็จุดขยับเนี่ยดีมากนะครับดีไซน์นะครับของตัวหุ่นนะครับ detail ต่างๆของตัวหุ่นก็เหมือนกับในอนิเมะเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามีจุดตินิดนึงก็คือในส่วนของแผลเกรดต่างๆมันค่อนข้างที่จะแข็งนะพลาสติกเนี่ยค่อนข้างจะแข็งนะเก็บรอยเกรดลำบากนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับน่าจะไม่เกินความสามารถของเพื่อนๆนะครับน่าจะประกอบกันได้อย่างสวยงามเลยสำหรับตัว Gurren lagann ตัวนี้นะครับ มีการทำสี prepaint มาให้นะครับในบางส่วนนะทำให้ตัวงานออกมาเนี่ยดูค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับเรามาตัดแต่งนะครับเก็บ รายละเอียดเล็กน้อยๆนิดหน่อยก็สมบูรณ์สวยงามแล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิวในวันนี้นะครับตกหล่นประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็ นอกลายกันพลามานิดนึงนะครับ เพื่อ เปลี่ยน feel เปลี่ยนอารมณ์นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราประกอบกันพลามานานก็มีความเบื่ออยู่เหมือนกันนะครับ ทางช่องเราก็จะประกอบอะไรหลากหลายนะ แล้วแต่ตัวไหนที่ผมชอบผมก็จะเอามารีวิวเพื่อนๆชมนะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงกันในอนาคตนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ